ป๊าด พุ้นน่ะ เบิ่งกะปูพี่น้อง ปูนาครับผม มันหมานครับ สวัสดีครับ มาพบกันกับหนุ่มน้อยปฏิทินบ้านนาคือเก่าเหมือนเดิมเช่นเคยละครับผม ครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยพามาเลาะทุ่งนาอีกแล้วครับ พามาหาเลาะขุดปูนาคือเก่าละครับผม มาเลาะทุ่งเลาะท่านะครับ หาขุดปูนาไปไว้กินพี่น้อง ไปดองไปหยังล่ะพี่น้อง เอาไปไว้ถ้ากินนะครับ ดองแน่ มื้อนี้หนุ่มน้อยสิเอาไปป่นใส่กบพี่น้อง เหลือกบอยู่ตัวหนึ่งครับ หลังจากเหลือจากที่อ่อมมื้อนั้นนะครับผม นี่จะเอาขุดปูนาไปป่นใส่กบพี่น้อง ครับ มาพบพ้อกับหนุ่มน้อยมื้อนี้ในวันที่ 12 พฤศจิกายน 2567 นะครับผม ครับ เดี๋ยวไปถ่าลุ้นถ่าชมนำกันนะครับ ว่ามื้อนี้หนุ่มน้อยจะได้ปูตัวงามๆให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่งบ่นะครับผม เดี๋ยวไปถ่าลุ้นถ่าชมนำกันเลยครับ ไปกันครับ มาย่างเลาะทุ่งครับ ทุ่งนาเพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วออกใหม่ๆนะครับผม ครับ เพิ่งเกี่ยวข้าวแล้วออกใหม่ๆ เพิ่งเกี่ยวข้าวไปนะครับผม เฮามาหาเลาะขุดกะปูครับ ครับ อีกตัวหนึ่งครับ อ๋อ ไต่ลงฮูแล้วพี่น้องเอ้ย จะได้จกเอาใหม่แล้วพี่น้อง ครับ โอ้ ตัวแม่ครับ อีแหล่เด้อ พุ้นน่ะ ตัวสีม่วงๆ โอ้ย งามๆครับผม เอาไปป่นใส่กบครับ ครับ ติดตัวแม่งามๆ รุ่นนี้เอาไปดองพอดีนะครับผม ดองกินกับตำบักหุ่งนะครับ กำลังงามพี่น้องรุ่นนี้ ตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย ตัวน้อยๆซ้ำนี่ก็มีมันนะครับผม มันเต็มกระดองคือกันนะครับผม ตัวนี้งามๆเลยครับผม อุ้ย ได้ตัวแม่อีกแล้วครับ คุณนะ ยังสวยเลยครับ ครับ เบิ่งควายนี่พี่น้อง เดี๋ยวมาหาฮูครับผม นี่ เพิ่นจะกวาดดินขึ้นมาเป็นกองดินไว้แบบนี้นะครับ ควายปูนาครับ เดี๋ยวเราจะมาหาฮูเพิ่นนะครับ เพิ่นจะซ่อนฮูไว้ทางใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมาหากันครับ เดี๋ยวขุดหาฮูเพิ่นพี่น้อง ครับ ฮูเพิ่นพี่น้อง เดี๋ยวมาขุดครับ ถ้าลุ้นควายนี่ฮู้นี่ จะได้ตัวแม่อีกบ่นะครับผม เกือบอยู่ใต้พุ่นพี่น้อง ครับ ได้กะปูแม่อีกแล้วพี่น้อง พุ้นนะ ตัวงามเลยครับผม ปูนาครับผม ขวยนี้อยากอยู่เลิกแน่อยู่นะครับผม ครับ ได้ตัวมาแล้วพี่น้อง ต้องจับดีๆนะครับ เดี๋ยวเพิ่นจะหนีบเอานะครับผม ผมจะหนีบมือครับ เดี๋ยว ตัวนี้เป็นกะปูผู้ครับ กำลังงามคือกันพี่น้อง มาเด้อครับ ขุดกะปูกับหนุ่มน้อยครับผม มาหาอยู่หากินครับ มาหากะปูนากับหนุ่มน้อยเด้อครับ ครับ มาลุ้นขวยนี่พี่น้อง จะได้ตัวผู้หรือตัวแม่ครับผม ตัวผู้อีกแล้ว <laughs> นี่เลยครับ ตัวงามๆอยู่นะครับผม รุ่นนี้ก็กำลังดองแซ่บนะครับผม ตัวซ้ำนี่ก็มันเต็มกระดองทุกตัวเลยนะครับ ปูนาเกี่ยวข้าวนะครับผม ครับ จับระวังเด้อครับ ระวังเพิ่นจะหนีบมือเอาพี่น้อง หนีบมือนี่ ถ้าได้หนีบนี่บ่ปล่อยง่ายนะครับผม มา โชว์สเต็ปพี่น้อง โชว์สเต็ปครับ โยนลงคุ <laughs> แม่นๆครับผม ขวยนี่ครับ โอ้ย ฮูใหญ่อยู่พี่น้อง เป็นตาตัวใหญ่อยู่ครับผม เห็นโตแล้วครับ มาเป็นกำลังใจเอาใจซอยหนุ่มน้อยขุดปูนานะครับผม หาปูนาครับผม มาเด้อครับ เบิ่งนำกันครับผม มาครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะเอาขึ้นมาให้เบิ่งครับผม ระวังครับ ย้านเพิ่นหนีบมือนะครับผม ได้มาแล้ว โอ้ย ตัวแม่งามๆเลยครับ เพิ่นนะ ปุ่นนะครับแต่ตัวแม่ครับผม มันหมานครับมื้อนี้พี่น้อง ครับ กล้วยนี่พี่น้อง จะไปใส่ โหน โซ่กามใส่เฮาอีกพี่น้องเอ้ยเตรียมท่าจะงับแล้วครับผม กำลังเป็นบาวตัวผู้พี่น้องเอ้ยอย่างสวยเลยนะครับ มาครับมาเจเมืองหัวขวยอีปูนาครับผมคุณน่ะ นี่ขวยหนึ่งพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นี่ก็มีครับผม คุณน่ะขวยอีปูนาครับ ครับผม นี่ก็แม่นครับ นี่พี่น้องขวยดินขึ้นนี่ ครับผม ครับ นี่พี่น้อง นี่ครับอู้ยหลายขวยอยู่พี่น้องนี่ ครับนี่ นี่ก็แม่นนะครับนี่ หูเพิ่นพี่น้องเอ้ย หมานๆครับมาหาปูนากับหนุ่มหน่อยเด้อครับผม ครับปูเพิ่นนี่พี่น้องเอ้ย ยกตัวเฟื่องออกเบิดเงาเลย ดินยังเปียกยังซุ่มอยู่นะครับผม คือปูนาเพิ่นก็จะยัง กวดขวยกวดหูบ่ทันลงเลิกนะครับผม ฮอดแล้วพี่น้อง ครับ เห็นตัวละ เดี๋ยวขึ้นมาเลย หนุ่มน้อยคิดว่าเป็นตัวแม่นะครับนี่ นานแม่นอีหลีพี่น้องเอ้ย พุ่นอ่ะบ่พลาดครับผม ปูนาสวยๆงามๆครับ ตัวน้อยๆ แต่ว่าแล่นเร็วพี่น้อง เห็นตัวแล้วครับผม ขวยนี้อยู่บ่เลิก ได้มาแล้วครับ ตัวผู้เด้อครับนี่ ครับ ฮูบักใหญ่หนึ่งครับผม เนี่ย เดี๋ยวมาถ่าลุ้นนำกันครับ มาครับ ถ่าลุ้นนำกันครับผม ขวยนี้บ่เลิกครับ ขุด 2-3 บาทก็ถึงแล้วพี่น้อง ครับผม งามๆ เลย ตัวแม่อีกต่างหากครับ อย่างสวยเลยครับ ครับ ฮูนี่ อุ้ย พี่น้อง พุ้นนะ ฮูบักใหญ่หนึ่ง เดี๋ยวมาถ่าลุ้นนำกันครับ สิโตงามบ่พี่น้อง คือติดฮากไม้แล้วพี่น้อง ครับ เห็นตัว เจอตัวแล้วครับ ครับ ตัวแม่ครับผม งามๆ เลย ตัวสีม่วงๆ เลยพี่น้องเอ้ย พุ้นนะ ตัวงามๆ ครับผม มาครับ กล้วยนี่ ติดฮากไม้หลายครับผม ตัวงามอยู่ครับ เหลืออีกฮูหนึ่งครับผม นี่ เดี๋ยวขุดก่อนนะครับ ติดฮากไม้พี่น้อง ครับผม เห็นตัวแล้ว ตัวใหญ่อยู่พี่น้อง ตัวงามอยู่ครับ คุณ อุ้ย ตัวแม่อีกต่างหากพี่น้องเอ้ย งามๆ ครับ ปูแหล่ครับ ปูแหล่พี่น้อง นี่ครับ ได้หลายแล้วพี่น้อง ครับ เบิ่งควายนี่ ควาย ฮูเพิ่นอยู่นี่นะครับนี่ เพิ่นติดฮากไม้ ติดฮากไม้ ทะลุมา ออกมานี่ พุ้นนะ เบิ่ง นี่ครับผม <laughs> จับฝั่งนี้ขึ้นฝั่งนี้พี่น้อง ครับ อ่ะ ได้ตัวมาแล้ว ตัวผู้นะครับ ยังสวยเลยพี่น้อง นะครับ หนุ่มน้อยหาอีกจักหน่อยก็จะกลับบ้านแล้วนะครับ มื้อนี้เอาบ่หลายปานใดพี่น้อง เอาแค่พอกินก็พอนะครับผม เดี๋ยวไปหากันอีกจักหน่อยครับผม ครับ ควายนี่ ตัวงามๆ ครับ อุ้ย ตัวแม่อย่างสวยเลยครับผม งามๆ เลย พุ้นนะครับ มาเอาใส่คุเลยครับผม นะครับ พี่น้อง นี่ ตัวงามๆ เห็นตัวแม่อีกแล้ว พุ้นนะครับ มันหมานครับ มื้อนี้หนุ่มน้อยครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงอกแรงใจนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปการหาอยู่หากินของหนุ่มน้อยครับผม หนุ่มน้อยพามาหาขุดปูนา หาอีปูนาครับผม นี่แหละครับ วิถีชีวิตชาวบ้านนะครับ แบบบ้านๆ พี่น้อง หาอยู่หากินตามฤดูกาลนะครับ เดี๋ยวจักหน่อยกะไข่มดแดงออกพี่น้อง ถ้าไข่มดแดงออกหนุ่มน้อยก็สิพาไปหาแหย่ไข่มดแดงละครับผม ช่วงนี้มีปูนาก็กินปูนาไปพี่น้อง หาปูนาครับผม ครับ ตัวงามๆ ใส่สวยๆ เลยครับ เห็นตัวแล้วพี่น้อง ครับ อ้าว บ่ถืกคุพี่น้อง โยนมาบ่ถืกคุพี่น้องเอ้ย นะครับ ถ้าลุ้นขวยนี่ เดี๋ยวเฮากลับบ้านกันครับผม ขวยสุดท้ายครับ เดี๋ยวจะกลับบ้านแล้วนะครับ ตัวงาม ตัวผู้ครับผม ปิดท้ายครับ ตัวผู้ครับ สวยๆ เลยนะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยจะกลับบ้านแล้วล่ะครับผม ไปครับ เดี๋ยวเอาปูใส่คุเรากลับบ้านกันนะครับผม ครับ ได้หลายแล้วล่ะครับผม พอกินแล้วครับ ครับผม หนุ่มน้อยจะเดินทางกลับบ้านแล้วนะครับผม มาเบิ่งผลงานการขุดปูของหนุ่มน้อยมื้อนี้ครับ พู้นนะ ก็ได้อยู่นะครับผม ได้หลายอยู่ครับ ได้พอกินอยู่นะครับ เดี๋ยวหนุ่มน้อยสิยกขึ้นให้เบิ่ง ว้าว พู้นนะพี่น้อง มีแต่ตัวงามๆ ใสสวยๆ อยู่นะครับ ครับผม หนุ่มน้อยขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้หนุ่มน้อยในการทำคลิปต่อไปแหน่เด้อครับผม กดติดตามไว้เพื่อที่จะได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ ของหนุ่มน้อยนะครับผม ครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ